เปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศ นี่ แปลกหูแปลกตาไหมล่ะ ฝั่งตรงข้ามสวนจตุจักร นี่ เขียวชอุ่ม โน่นสวนจตุจักร ถนนราชพฤกษ์ ยังไง หน้าสวนหน้าสวน สวนจตุจักร เราจะไปสำรวจกัน หุยแดดร้อนมากเลย โอ้ ไปสำรวจในสวน มาทีไรก็ต้องมาแวะนะ ดอกไม้ อันนี้โซนดอกไม้ โอ้ยแดดร้อนมาก สวย อันนี้ ไม่ค่ะ อ๋อ ข่อยด่าง อยากได้นะ โอ้ยร้อน อย่างร้อนเลย ร้อนมาก อุ้ยดอกมะลิ โอ้ย ดอกแก้วที่บ้านเราก็มี อ่ะ กินไม่ได้ ไม่อยากสนเลย
ป้าเดี๋ยวผมเอาขับรถมาเอานะป้า
ต่อได้ต่อได้เดี๋ยว โอ้ยร้อน โอ้ร้อนโคตรเลย อันนั้นตะบองเพชร ส้ม โอ้โห ตากแดด โอ้ยน่าสงสารเฟิร์น โอ้ แดดบ่ายร้อนมาก เก็บกันแล้วอะ เย็นแล้ว พวงคาม อันนี้เดินด้านหน้านะ ต้นรถสิบคน โอ้เฟื่องฟ้าแคระ โอ้ โอ้ยหม่อนหม่อน เราต้องหาอะไรไปปลูกที่บ้าน เดินเดินเผื่อมีอะไรที่สนใจน่าอยากได้ ต้นทับทิม อุ๊ยสะระแหน่ ต้องเดินไปข้างหลังอะหิ้วไม่ไหวต้องไปดูข้างหลัง นี่ต้นอะไรอะกระเจี๊ยบเหรอ ด่างอีก ร้อนร้อนมากอุ้ยมีแต่เนี่ยมั้งชอบได้ อ่า ฮะ เหมาหมดที่60น้ำจืด มันกระถางเล็กๆอ่ะ มีฝรั่ง พุทราเหรอ โอ้ยมีพุทราจัมโบ้อะ มะกอกฝรั่ง มะกอกฝรั่งนี่ก็น่าไปปลูกนะ เฮ้ยอันนี้อะไรทุเรียนหมอนทอง ว้าวลัดดาวัน มันต้องไปนั่งรถเมล์ข้างหลังอะหิ้วไปมันจะเหนื่อย เดี๋ยวดูรถก็เขาจะขับรถวนเอาก็ได้ พอรถบ่ายๆแล้วรถไม่ค่อยเยอะ มาก็ต้อง <laughs> รู้จักเวลาเดินหน่อย อันนี้เรามาธุระด้วย โอ้โห โอ้โหหน้าวัว กุหลาบพันปี ต้นอะไรเนี่ย <laughs> ตกใจหมดเลย <laughs> ตกใจหมดเลยฉันนึกว่าฉันเดินกลางถนน นี่ปุ๋ย อยากได้ปุ๋ยด้วยเห็นไหม เศษไม้ เอาไปตกแต่งอะนะ โอ้ยแดดร่มแล้ว โอ้ยเหงื่อแตกเลย เหงื่อแตกซก เอ้ยมีกล้วยด้วย โอ้โห กล้วย หุ่นดีค่ะ <laughs> กล้วยหุ่นดี โอ้ยตรงนู้นก็มีนู้น40อ้วนนิดนึง ท้วมท้วมไม่ถึงกับอ้วน <laughs> มีปลีด้วย โอ้ต้นสับปะรดสี แขวน อ้าวสวยอ่ะ อยากได้ นี่จิหลายอ่ะ <laughs> จะแซงรถไม่ให้แซง โอ้ยอะไรอ่ะ ดินผสมมูลไส้เดือนขี้วัว
เดี๋ยวพาเด็กมา เด็กชายยัง ไม่หยุดไม่ตรง
อันนี้ถังเนี่ยจะเป็นพืชหัว อันนั้นเป็นต้นเป็นเถา อุ๊ยรถใครจอดทิ้งไว้ ยืมไปขับเวียนนะ <laughs> โอ้ยพืชหัวเต็มเลย มันกินไม่ได้อ่ะ <laughs> หลักในการเลือกซื้อ ถ้ามันกินได้ฉันก็จะซื้อ โอ้ เล็บคุดด่าง อ่ะ โอ้ไม้ เออใบแหว่งเหมือนใบนั่นที่บ้านเลย <laughs> เปิดประตูรถทิ้งไว้
Titingnan ko.
อ่ะ อ้าวงานไม้ นี่ไม้โยก เศษไม้เขามาทำได้หมดอุ้ยตุ่ม กล้วยกรอบ พวงคาม เดินต้องดูรถด้วย หันซ้ายหันขวาคอเป็นพัดลมอ่ะ นะ <laughs> โอ้บอนสีภูด่าง สน อันนั้นอะไร โอ้พวงคามกำลังออกดอกไง ส้มจี๊ด ร้อนอ่ะ ถ้าจะมาเดินให้สวยให้หรูนี่ก็ต้องแต่เช้า แต่เช้าแดดร่มลมตก สวยกระถางสวย เดี๋ยวเราจะไป ไอ้พืชสวนครัวซึ่งอยู่ทางนี้ หลบหน่อยหลบหน่อยอุ้ยหม่อนน่ารักเชียวจุ๋มจิ๋ม ขายพร้อมกระถาง ลิ้นรถไฟฟ้า ใต้ดิน ทางขึ้น ทางขึ้นฝั่งหมอชิดแล้วก็มีฝั่งตึกแดงแล้วก็ฝั่งอตก.รถจอดนิ่งรถจอดนิ่ง ชอบมากเลย ชอบมาเดินดูเนี่ย สวยดี อันนี้ของปลอมนะ <laughs> อันนี้ของปลอมนะ อ๋อ นี่สีสิ้นหมดเหรอ อันนี้ของจริง กระถาง ตรงนี้อากาศแห้ง ว้าว มะลิซ้อน
โอ้ยขาย200 300ก็ขายได้ ตั้งราคาสำหรับเราไง ขายอยู่300
<laughs> สวยจัง
อันใหญ่สุด250ครับ
ใบเขียวๆ
ต้องถามฝั่งนู้นไอ้ท่าน เลย
ใบไม้ ดอกไม้ เห็นสี เดี๋ยวในซุ้มทางนู้นน่ะ น่าจะมีขายปุ๋ย อ่ะเขาเก็บกันแล้วเหรอ อันนี้วันอะไร วันนี้ไม่ใช่วันพุธเหรอ เพราะพุธพฤหัสเขามีอยู่2วัน โอ้ยแดด
เงงอ่ะเงงอ่ะ
มีหลักให้ด้วย มีหลักขายหลักด้วย อันนี้ work เลย
หนูไม่รู้ราคาเลย 25
ขายฝรั่ง ฝรั่งขี้นก เข็ดละ ซื้อพริกไปไม่โต <laughs> ซื้อพริกไปไม่โต โอ้ผักแพรว20 บาท แก่แล้วด้วย มีมะเขือ ดูไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งโน้นแล้วเราก็ย้อนมา แล้วก็เราก็ แล้วค่อยหิ้วขึ้นรถ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ บานไม่รู้โรยจิ๋ว อ๋อเหรอ บานไม่รู้โรยจิ๋ว ส้มจี๊ด โอ้ย ออกดอกเต็มเลย อุ้ย มีองุ่นด้วย ต้องตัดใจ ไปเลาะตรงนู้นก่อน ไปเลาะทางนู้นก่อน อันนี้โอ้โหแดดร้อน สารต้นฝรั่ง อือฮึ มีแจกด้วย
ไม่ใช่ ตัวเอง
<laughs> เถียงว่าโทรศัพท์ใคร <chuckles> เถียงว่าโทรศัพท์ใคร จุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋ม ของน่ารักน่ารัก วันนี้ก็จะมีบางร้านที่เขามาจัดของนะเตรียมของ เดี๋ยวเราค่อยเดินเข้าไปข้างในเราเดินตรงนี้ก่อน เดินเข้าไปข้างใน นักท่องเที่ยวถ้ามาเราไม่รู้ว่าวันไหนเปิดอ่ะเที่ยวยังไงอ่ะก็หมดสนุกอ่ะมันร้อน ร้อนมาก สวยดิ นี่ข้างใน ต้นหมาก ที่บ้านก็ปลูกใส่กระถาง กันแดดบังแดด ดอกฝ้าย ร้อนมาก ข้ามก็ต้องดูข้างหลังก่อนโอ้ข้างใน พวงชมพู กับพวงชมพูขาว ส้มก็ต้องร้านนี้แหละ ก็แต่แปลกลูกยาว ไม่ลูกกลมๆ ชอบอ่ะ <laughs> ชงน้ำก็ได้โอ้ยนี่โดนแดดมากไป โดนแดดมากไปก็เลยแตก อือฮึ อุ๊ยสวยอะต้นอะไรก็ไม่รู้ อืม ดูสิ นั่นไงเคยซื้อหอมแบ่ง เคยซื้อหอมแบ่ง <chuckles> อยากพามาด้วยนะ <chuckles> แต่เอามาด้วยนี่คือเหนื่อยมากอะ อืม อ๋อเนี่ยอยากได้อะแคลไดโนเสาร์อะ อุ๊ยไม่รู้เท่าไหร่ โอ้ยผักเขาย้ายหนีไปละ โอ้ยสะเดาดำ โอ้ อ๋อมะนาวนิ้วมือโอ้โหต้น เป็นก้างเลย ปุ๋ย 50 บาท 20เมล็ดพันธุ์พืช เมล็ดพันธุ์ผัก ต้องหาซื้อยูเรีย สูตรเสมอ16 16 16ไปใส่ต้นเลมอน โอ้อันนี้เขาเช็ดใบนะงามเชียว โอ้ยร้อนแล้ว ที่หมายปองก็ได้แล้ว มะนาวไร้เมล็ด เขาไม่เดินแล้วร้อน <laughs> ต้นไม้กินไม่ได้แต่สวยอ่ะ ไปละมาถึงนู่นนะ ไม่ไหวจะเดินแดดร้อน น่าจะมีอะไรที่ดูแปลกหูแปลกตา ไม่เดินจ้าพอแล้ว
อ๋อเหรอยูอะเจอรองเท้าแบบที่ยูเคยใส่ ที่ยูบอกมาว่าเอ้ยมันก็
บรรยากาศ จตุจักรวันนี้
เนี่ยลองได้ คือเดินมาซื้อใส่
โอ้
เออคู่ละ200ยูก็เลยว่าลองเปิดไปซิ
ขายของ
ฮะ
ขายถ้วย
200
ต้มน้ำหอม
เออจะใส่สบายมากเลยอันนั้นน่ะ
นี่
เออว่าสนใจคู่ไหนนะเออเออเออแล้วก็
แดดร้อนมากแดดร้อนมาก
ดูจอกให้ลูกหน่อย ใส่ให้มีหลายลาย
เขามีหินขายด้วย กุหลาบหิน คุณนายตื่นสาย ที่จริงมันเดินทะลุได้นะ แต่ไม่ไปมันต้องไปข้างหน้าไง ขามาเราเดินอ้อมมาแล้ว คราวที่แล้วน่าจะซื้อแถวนี้แหละ
พุธพฤหัสสามพันมาได้เก่ง
อ่าฮะ เดี๋ยวหาผักแคลก่อนเมื่อกี้เห็นมี2ต้น ถุงเดียวมี2ต้นเดี๋ยวไปแบ่งเอา <laughs> จะรอดไหมเนาะ เออ ปรึกษาอะไรกันเนาะ อันนี้ แป๊บ ได้แล้ว ถุงละ40สี่ถุงดำนะถุงละ40ถุงละ2ต้น ซื้อมา2ถุง80ได้แล้ว กลับ โอ้ยนี่ดิน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อย่างหนักเลย <laughs> ดีมันมีแกบข้างในมันไม่เป็นดินล้วนนะถ้าดินล้วนนี่ก็จะ ทำไมหนอนเขามันหนอนก็หนอนก็มีห่อใบอยู่ หนอนก็มีห่อใบอันนี้ ส้มจี๊ดด่าง อันนี้กระถางใหญ่ขึ้นมาหน่อยโอ้ยมีดอกทุกตาเลย ตาดอกตากิ่งอ่ะ ชอบมากเลยชอบมากเลย นั่นต้นอะไร อุ้ยดอกแค นู่นดอกแค แก้วพวงดวงใจ <laughs> นี่อู้ชบาหนู ย่างไฟแล้วก็ทาหัว บอกได้แค่นี้แหละ อุ้ยกะเพรา มะนาวไร้เมล็ดอุ้ยหม่อนดูสิลูกเต็มเลย มันต้องเอ๊ะเมื่อกี้เห็นอะไรอีกอย่างที่อยากได้ ผักแพรวผักแพรวต้องไปเอาข้างนอก สวนออสเตรเลียว้าว นี่อะไรเนี่ยสาลิกาลิ้นทอง โมกขาว เกล็ดแก้ว เศรษฐีเรือนนอก โกศล มันต้นละ20 บาทเนี่ย เดี๋ยวกลับไปบ้านจะปลูกข้างรั้วให้เต็ม เพราะอะไรหรือเปล่ากินได้อะยอด เดี๋ยวต้องไปหาต้นไอ้ร้านต้นไม้แถวที่บ้าน แล้วก็เหมาเขาซื้อเอา ต้นเล็บคุดโกศล ต้นหมาก ว้าว ไม้ฟอกอากาศ <laughs> สวย สวยดีจัง โอ้ ด่างอะเล็บคุด อืม ตรงนู้นก็สวย
พี่เดี๋ยวไม้แดด
ไม่แดดจัดๆ <laughs> ต้องไปหากลางแดด น้ำหมักมูลไส้เดือนเหรอ โอ้
คุณมาแล้ว
เลมอนยูเลกา
ใช่ใช่ ก็ของพี่อ่ะพี่ชายบอกสงสัยต้องเสียเงินติด
อืม
โซลาร์เซลล์ เพื่อจะดูดน้ำในแม่น้ำมาใส่บ่อนะ
ยูเลกาเลื้อยอิตาลี เป็นยังไงเนาะ
บำบัดแล้วเป็นน้ำประปา
เลมอนยูเลกามันมีหลายสายพันธุ์อะเลมอนอะ ที่บ้านมีเหลือตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสัก 3-4 สายพันธุ์
น้ำเหม็น
那晚上还吃中午饭吗？
เขาว่าอะไรก็ไม่รู้ พุ่มมันเลอะเลย ยูเรีย250เลยอะ เดี๋ยวไปซื้อในไอ้โฮมโปรดีกว่า อุ้ยกล้วย30 35โอ้หนัก โอ้ยตะกร้าเหล็ก โอ้โห <laughs> หนาวแล้ว มีต้นคริสต์มาสขายด้วยต้องอยู่ในร่มอ่ะ โอ้ร้อน ร้อนผุดๆแสบทั้งตัวไปหมดเลยแขน โอ้ย นี่ โอ้ย มันไม่หนาวอ่ะ ไปครับจะเอาผักแพรวกลับบ้าน <laughs> อย่างอื่นไม่เอา โอ้ย
อันนั้นไม่ใช่จ้ะเป็นมิ้นท์ US มิ้นท์จ้ะ
มิ้นท์ spearmint เดี๋ยวเอาต้น spearmint ไปด้วย แล้วก็ผักแพรว ผักแพรว น่าจะอันนั้นน่ะนะ ถ้ามันไม่แพงเดี๋ยวเอาหลายอย่าง อ่ะแค่นี้ก่อนให้ดูเดี๋ยวขอเลือกจ่ายตังก่อน เสร็จมาแล้วได้มาแล้ว นี่ได้ แคลไดโนเสาร์มา2ถุง ผักแพรว ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ แมงลัก เรามายืนรอรถเมล์ ป้ายรถเมล์หน้าตึกแดง ทางโน้นอตก.โรงเรียนเลิกแล้วอะ กลัวรถติดจังเลย ป้ายรถเมล์ เห็นไหม เขามีบอกเวลาด้วย อันนี้ป้ายตลาดนัดจตุจักรนี่ นั่นแหละมีบอกเวลาด้วยนะ โอ้ 5 โมงจะครึ่งแล้ว รถมาช้าน่ะ บรรยากาศ
วันนี้ซื้อส้ม
ก็รถก็ยังไม่เยอะนะ
ลูกพับเกาหลีสวยๆเอา
จ้ะ
สวยๆลูกใหญ่ๆกันเลยครับวันนี้ลูกพับเกาหลีครับวันนี้หวานกรอบหวานกรอบเลย
จ้ะ รถสวย
แคลหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะแคล
ต้นเท่าไหร่คะ
ถุงละ40 บาท
ไม่กล้าปลูกเลย
ถุงนึงมี2ต้น
อ๋อไม่กล้าปลูกเลยปลูกอะไรก็ตาย
อันนี้ก็เลยแบบว่าถ้าเพาะมาตายทุกทีเลย ก็เลยแบบว่าซื้อแบบนี้ไปลองปลูก อันนี้ก็เหมือนกัน ซื้อหลายทีแล้ว ก็เลยซื้อเป็นแบบนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเติมดินเอา
มันโตดีใช่ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน ก็มันมีรากแล้วอ่ะ มันน่าจะมีโอกาสรอดกว่าเอาไปชำอ่ะ <laughs> ทีแรกมันชำแล้วมันสวยมากแล้วมันตาย
อันนี้ปลูกยากไหมคะแคลเนี่ยเลี้ยงยากไหม
ยากไหมก็ต้องดูหนอนอ่ะ ดูหนอนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ